ไอ้เหี้ยเล่นอย่างงี้ไม่เครียดเลยเหี้ยเวลาเล่นที่แพ้เยอะๆไม่เครียดเฉยเลยแพ้ไม่เยอะแพ้ สองตาเงี้ยเครียดเฉยเลยตึงเฉย
เออเดี๋ยวเล่นแบบนี้แม่งโคตร relax อ่ะ
ไอ้ดูสกอร์เลย
มันคือวอ มันคือ Valorant ที่เราเคยเล่นเว้ยมันคือ
12 12 12
Valorant ในอดีตที่เราเคยเล่นกัน
เออ
อืม
ดู12 12 12ดูดิฆ่าแบบ
Valorant
กันตาย
ใช่ไหม
Valorant ที่มัน
ไอ้นี่เราก็ฆ่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ12คน
Valorant ที่ไม่มี rank แต่แม่งสนุกเนี่ย
ตาย
นี่แหละ มี rank แล้วตึงไม่มี rank แล้วไม่สนุกไป
ไม่เครียดของ
โอ้ยเอเทมเลย
ไอ้เหี้ยไม่โดนหัว
พี่แบงค์ผมเห็นผมรู้ผมเห็น
ไม่โดนหัว เออเอาดีเอาดีเอาดีดี เออเอ้ยเจ็บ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 เออ หลังดู หลัง
Last player standing.
เออเออ
Three down.
ตัวนึงตัวนึง เข้าไปเลยเข้าไปเลย
One enemy remaining.
เออนั่น
Down.
เฮ้ย
แหละ ลูกซองลูกซองลูกซอง
Spike planted.
หิวได้หิวได้หิวก่อน
เก็บหมด ลูกซองเก็บหมดไอ้เหี้ย
ลูกซองวะลูกซอง
ลูกซองลูกซอง
ไม่รู้มันหิวไปยังนะมัน-60อะที่ผมยิงไป
ที่นี่แม่งแม่นจัดอะ
เออมันแม่นไว้เหี้ยเอ้ยซ้าย
เฮ้ย
เออ Shorty what the fuck
ลาลาลา
เป็นไปได้ไงอะ
A. Today, I was the source.
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
I did not expect a healer to fight so well. You are incredible.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ลูกซองเก็บบทเฉย
เอา Shorty ดีกว่า
Shorty
USP
<laughs>